เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว RO ทุกคนด้วยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการรับค่า Stamina และการเพิ่มค่า Stamina โดยค่า Stamina จะเอาไปทำอะไรได้บ้าง ในตอนนี้จะสามารถนำไปเปิดกล่อง Episode 4.0 Box ได้นั่นเอง โดยในการเปิดกล่องเราจะต้องใช้ค่า Stamina จำนวน 1 หน่วย เพื่อที่เราจะสามารถได้รับ Ancient Arena EP 4.0 ที่เป็นเหมือนค่าเงินที่ 2 ของ เซิร์ฟเวอร์ Mega Project หรือ Halloween Score GGT ได้นั่นเอง โดยเราสามารถรับค่า Stamina ในทุกวันได้ที่ NPC Stamina Manager โดยเราสามารถรับค่า Stamina ประจำวันได้ในเวลา 6 นาฬิกาไปจนถึง 24 นาฬิกา หลังจากเวลานี้จะไม่สามารถรับค่า Stamina เพิ่มได้ โดยใน 1 วันจะสามารถรับค่า Stamina ได้เพียง 1 ครั้ง แต่ถ้าหากภายใน 1 วัน ค่า Stamina ของเพื่อนๆไม่พอใช้ หรือใช้จนเหลือศูนย์แล้ว เราสามารถเพิ่มค่า Stamina ได้โดยการกดซื้อไอเทม Stamina Refill Potion ภายใน Cash Shop โดยในการใช้งานค่า Stamina ที่เหลืออยู่ของตัวละครเราจะต้องเหลือศูนย์เท่านั้นถึงจะสามารถใช้ได้ โดยกดคุยที่ NPC Stamina Manager จากนั้นเลือกข้อ 2 เติม Stamina ด้วย Stamina Refill Potion โดยเราสามารถใช้ Stamina Refill Potion ได้วันละ 2 ครั้งเท่านั้น และในการกดใช้แต่ละครั้ง ค่า Stamina ของเพื่อนๆจะต้องเหลือศูนย์เท่านั้นถึงจะสามารถกดใช้งานได้ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ